สวัสดีนะครับ นักเรียนแล้วก็ผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกัน ในเรื่องเซตนะครับ คุยกันในเรื่องเซตในใบงานที่ 1.1 นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเขียนเซตนะครับ ในข้อแรกนะครับ จงเขียนเซตแต่ละข้อแบบแจกแจงสมาชิกนะครับ ในข้อที่ 1 A คือเซตของจังหวัดในประเทศไทยที่ลงท้ายด้วยบุรี มันก็มีอะไรนะครับ มันก็มี เซตของชลบุรี ลพบุรี ปราจีนบุรี สุพรรณบุรี จันทบุรี กาญจนบุรี นนทบุรี แล้วก็เพชรบุรีนะครับ อันนี้ก็คือเซตของ จังหวัดที่ลงท้ายด้วยบุรีนะครับ ส่วนในข้อที่2นะครับ ก็เป็นเซตของจำนวนเต็มลบนะครับ เซตของจำนวนเต็มลบ เราก็วงเล็บเปิดนะครับ ตั้งแต่-1ไป แล้วก็-2แล้วก็-3แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นจุดไข่ปลา เพราะว่ามันเป็นเซตที่ไม่จำกัด มันเป็นเซตอนันต์นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องใส่จุดไข่ปลาแทน จำนวนที่มากมายมหาศาลอลังการนะครับ มันเยอะไปหมดนะครับ ไม่หวัดไม่ไหวนะครับ เราก็ต้องใส่แบบนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นการเขียนแบบแจกแจงสมาชิกเช่นกัน ส่วนในข้อ3นะครับ C คือเซตของจำนวนเต็มลบที่น้อยกว่า100นะครับ เราก็ตั้งแต่ จำนวนเต็มลบนะครับ ก็มีตั้งแต่-1นะครับ -100ถอยลงมาจนกลายเป็น-1แล้วแต่ว่าคุณครูก็จะเขียนโชว์ให้ดูตั้งแต่-1ไปถึง-100ความหมายก็เหมือนกันนะครับ ว่าในเซตของจำนวนเต็มลบ น้อยกว่า-100ก็มีนะครับ น้อยกว่า-100นี่เราก็ไม่เอา-100นะครับ เพราะเอาน้อยกว่าก็คือตั้งแต่-1จนไปถึง-99นั่นเองนะครับ ส่วนในข้อ4นะครับ D ก็คือเซตที่จำนวน เต็มที่สอดคล้องกับสมการ x กำลัง2ลบ 3x บวก2อันนี้ใช้ความรู้ในการแยกตัวประกอบนะครับ ถ้าเกิดนักเรียนสนใจก็ไปดู วิธีการแยกตัวประกอบในระดับชั้นของม.3 นะครับ ตามวิดีโอที่ครูหานได้ที่คุณครูได้ส่งมอบให้นะครับ อันนี้เมื่อแยกตัวประกอบออกมาแล้ว มันก็จะกลายเป็น2วงเล็บนะครับ x ลบ2กับ x บวก1ณที่นี้จะไม่ขออนุญาตอธิบายเรื่องการแยกตัวประกอบนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาแล้วก็ตรงประเด็นนะครับ ในข้อ 5 e ก็คือเซตของจำนวนเฉพาะ ที่น้อยกว่า 15 จำนวนเฉพาะคืออะไรครับ คือจำนวนที่หารด้วยตัวมันเองและ 1 ลงตัวเท่านั้นนะครับ 1 ก็คือ เลข 1 หารมันลงตัวมันก็คือจำนวนเฉพาะ 2 ก็คือเลข 2 ที่หารเลข 2 ได้ลงตัว แล้วก็เลข 1 ก็หาร 2 ได้นะครับ เอา 2 ตั้งหารด้วย 1 มันก็ได้ 2 นะครับ เลข 3 ก็เอา 3 ได้นะครับ แล้วก็ 1ก็หาร3ได้ลงตัว แล้วถ้าเลข4อ่ะเลข4มันก็คือเอา4มาหารได้เอา2มาหารได้แต่2เนี่ยไม่ใช่ตัวมันเอง เพราะฉะนั้นเลข4จึงใช้ ไม่ได้เลข4จึงไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับจำนวนเฉพาะจะต้องเป็นตัวเลขตัวมันเองและ1เท่านั้นนะครับ5ก็หารด้วยตัวมันเองก็คือเลข5ได้ หารด้วย1ได้นะครับ มันจะหารด้วย2ได้ลงตัวไหมมันก็ไม่ได้ลงนะครับ5หาร2ก็ได้2กว่า3หาร5ได้แต่มันไม่ลงตัวก็ไม่เอานะครับต้อง ก็ไม่ได้นะครับมันจะต้องเป็น5กับ1ดังนั้นเมื่อเป็น5กับ1ตัวมันเองกับ1ก็จะ มันจะเป็นจำนวนเฉพาะ7ก็เป็นจำนวนเฉพาะเพราะมี7 7กับ1 7 8 9 8 9 9ก็ดูเหมือนจะได้แต่จริงๆ9หารด้วย3ก็ได้ดังนั้นมันไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับ แล้วก็ มา11นะครับ11ก็ เป็นจำนวนเฉพาะเพราะมีแค่ตัวเองกับ13กับ11กับ1นะครับ13ก็ใช่นะครับอันนี้ก็จบแล้วนะครับส่วนข้อ2ให้เขียนแบบบอกเงื่อนไขของสมาชิกในเซตนะครับเซตของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ A ก็คือเซตของเดือนที่2ของปีนะครับเราจะเขียนแบบนี้ก็ได้แล้วก็ ข้อ2นะครับ2 3 5 7 11เซตของจำนวนเฉพาะที่น้อยกว่า15ข้อนี้มันจะคล้ายๆกับ โดยสรุปแล้วนะครับในข้อ2นะครับเซต B ก็จะต้องเป็นเซตของจำนวน เฉพาะนะครับ ที่ ตั้งแต่1ไปจนถึง13นะครับ ว่ามีจำนวนเฉพาะอะไรบ้างนะครับ นั่นก็คือมันก็จะออกมาเป็น2 3 5 7 11 13นะครับ ส่วน ในข้อ3นะครับ ตะวันออกตะวันตกเหนือใต้อันนี้เป็นทิศทางตามแนวแกน x y นะครับเราก็สามารถบอกไว้ว่า x โดยที่ x นั้นเป็นสมาชิกของ แกน x ทิศตามแกน x และทิศตามแกน y นะครับ คำตอบที่ได้มันก็คือตะวันออกตะวันตก เหนือแล้วก็ใต้นะครับอันนี้ก็คือข้อ3ในข้อที่4นะครับเราก็มาดูนะครับมันจะต้องเป็น x ต้องเป็นจำนวนเต็ม แล้วเราก็เขียนเงื่อนไขอีกว่านะครับ เราก็เขียนเงื่อนไขอีกว่า x เนี่ยมันมากกว่าหรือเท่ากับ -3 น้อยกว่าหรือเท่ากับ3นะครับอันนี้เป็นเงื่อนไขที่กำหนดไว้ดังนั้นมันก็คือ -3 -2 -1 0 1 2 3ส่วนข้อ5 x โดยที่ x นั้นเป็น จำนวนเต็มนะครับ X โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มก็คือเราให้ n เนี่ยเป็น แทนจำนวนตัวเลขนะครับ ยกกำลังสองเนี่ยมันต้องยกกำลังสองแล้วมันก็เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มนะครับก็คือ1กำลังสองก็ได้1 2กำลังสองก็ได้เป็น4 3กำลังสองก็เป็น9 4กำลังสองก็เป็น16ไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ